สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ป้าดาวมางานพิธีทำบุญทอดกฐินนะคะที่วัดป่ามงคลรัตนารามนะคะที่ฟอร์ตวอลตันบีชนะคะที่อเมริกา ก็ตอนแรกว่าจะไม่ทำคลิปละแต่ว่า พิธีเขาก็เยอะนะแล้วก็อยากจะ ป้าดาวอยากจะ ทำคลิปสั้นๆนะคะฝากคุณผู้ชมค่ะวันนี้มีโรงทาน โอ้กินกันจนอิ่มหนำอิ่มหนำสำราญนะคะอิ่มแปร่กันเลยล่ะค่ะคุณผู้ชมเสียดายไม่ได้ทำคลิปนะเพราะตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่ทำ แต่ก็อดไม่ได้นะคะสุดท้ายก็ สักนิดนึงนะคะเดี๋ยวก็จะให้ดู พิธีนะคะวันนี้เขาทำพิธีทอดกฐินเสร็จแล้ว ก็ยังมีพิธี ลอยกระทงนะคะควบกันไปเลยเพราะว่า พิธีมันก็กว่าจะมารวมตัวกันได้มันก็ยากเนาะที่นี่ก็เป็นพี่น้องคนไทยกันเต็มเลยค่ะที่ แถวฟอร์ตวอลตันบีชนะคะแล้วก็ เมืองรอบๆใกล้เคียงนะคะเดี๋ยวก็จะพาชม ต้นกฐินนะคะแล้วก็พิธีของเขาเสร็จแล้วก็ป้าดาวจะพาไปดูที่ ที่พิธีเขาลอยกระทงนะคะก็ตอนนี้ก็ทำกันไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ จริงๆพิธีเขาเริ่มตั้งแต่เช้าแล้วนะคะป้าดาวก็ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไม่ทำเนาะ เพราะว่าเออ ก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะจะมีพิธีอะไรใหญ่โตนะก็เป็นพี่น้องคนไทยกลุ่มเล็กๆนะที่เมืองฟอร์ตวอลตันบีชแล้วก็เมืองใกล้เคียง อย่างป้าดาวอยู่ที่อ่าไนท์วิวนะคะก็มาร่วมกับเขาด้วยนะคะเพราะวัดไทยไม่ได้มีทุกเมืองนะคะอันนี้ก็เดี๋ยวให้ดู เมื่อเช้าก็คนเต็มเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็มีตู้รับบริจาคด้วยนะคะ อืม Donation Box ก็มีพี่น้องคนไทยมีพิธีเหมือนกับบ้านเราเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวป้าดาวจะพาดูต้นกฐิน พิธีก็เหมือนบ้านเราหมดนะคะป้าดาวก็ <laughs> ไม่ได้ทำต้นกฐินนะคะแต่ก็เอาเงินมา เอาเงินที่ป้าดาวเก็บไว้นะคะ อ่าอ่าใส่ออมสินบุญนะคะวันละวันละหนึ่งเหรียญเนี่ยก็เอามารวบรวมเสร็จก็เอามา นี่แหละเอามาแหมะกับเขาเนี่ยค่ะเอามาเสียบที่ต้นเลยนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสร่วมทำบุญกับเขาไปด้วยเนาะ นี่ก็มีมัคคทายกเขาก็ประกาศนะคะ ค่ะก็ เดี๋ยวให้ดูนะก็มีต้นโอ้โหนี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ นี่ก็เป็นยอดกฐินนะ คือเขาก็ก็ทำบุญกันไปเรื่อยๆนะคะ ท่านท่านมัคคทายกก็ประกาศ
เรา สู่เป้าหมาย
ก็แต่งตัวกันสวยงามเนาะยกเว้นป้าดาว
การ ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
นี่เขาก็
นะครับ
บางคนก็แต่งชุดไทยมาเต็มสูตรเลยนะคะ
เพราะว่าก็ต้องมีเจ้าภาพที่เป็นหลักในการ
นี่ค่ะ
ทอดนะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะ
ขออนุญาตค่ะ แต่งกันมาเต็มเต็ม
ประกอบวัตถุประสงค์
สูตรเลยนะคะชุดไทยของเรา
ท่านก็จะได้
นี่ก็มีพิธีเหมือนบ้านเราเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทำ ให้ถูกต้องตาม การติประเพณ
ก็กฐินสามัคคีและก็
ี ของ
กฐินสามัคคีแล้วก็ลอยกระทงนะคะวัดมงคลรัตนาราม
สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้กำหนดเอาไว้
นะคะ
นะครับ
ก็ทำพิธีกันวันนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ว่ากฐินนั้นมีอานิสงส์อย่างไร
ค่ะ
นะฮะ
เมื่อเช้าป้าดาวก็เห็นมีพระมีเอ่อหกเจ็ดรูปเลยนะคะเยอะเหมือนกันค่ะ ก็ทำคลิปสั้นๆมาฝากนะคะให้ดูว่าเออที่นี่เขาก็ยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของเรากันอยู่อย่างเหนียวแน่นนะคะ อันนี้เราจะพาไปดูอ่า ลอยกระทงนะคะ ก็มีพระนะคะ มาก็ พูดคุยกับญาติโยมนะคะ เดี๋ยวป้าดาวจะพาไปดูลอยกระทงนะคะ ไม่รู้เขาไปลอยกันที่ไหนแต่ว่าที่แน่ๆเขาก็มีที่ นี่พาไปดูที่เขาขายนะคะ ก็มีมีคนเขาทำขายแต่ว่า น่าจะเป็นของวัดค่ะ นี่ กระทงสวยๆนะคะ อืม ก็ทำจากโฟมค่ะคุณผู้ชม สวยเนาะ วัตถุดิบก็มันก็ไม่เหมือนบ้านเราเนาะก็ เมื่อเช้าตอนที่ป้าดาวมาน่ะเต็มเลยนะคะเยอะมาก ถ้าใครอยากจะทำบุญลอยก็ซื้อแล้วก็เอาไปลอยได้นะคะ นี่พระอาจารย์ที่ป้าดาวรู้จัก <laughs> ก็ ท่านก็ลอยเหมือนกันนะคะ
หนึ่งสองสาม
อืม
โอเค ทำท่าลอย
นี่ค่ะ อันนี้อ๋อตรงนี้นี่เอง สระน้ำ <laughs> นี่กระทงอยู่ตรงนี้ เนื่องจากมันไม่มีสระน้ำให้ลอยคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็เป็นสระ ที่เป็นสระของวัดนะคะ สระเล็กๆก็ลอยกันตรงนี้เลยนะ อ๋อนี่ค่ะ นี่
Are we allowed to have a picture of the
ลอยกระทง ก็ ลอยกันแบบง่ายๆคุณผู้ชมค่ะ เนื่องจากว่าไม่มีแม่น้ำให้ลอยเหมือนเหมือนบ้านเรานะคะ ก็ก็ทำพิธีกันเล็กๆแบบนี้ค่ะ อ่า นี่ ก็มีญาติโยมมาลอยกระทงกันเนาะ อืม ก็อธิษฐานกันไปค่ะ โอเค ก็ สั้นๆคลิปนะคะ <laughs> ทำมาฝากคุณผู้ชมแค่นั้นเองค่ะก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแถวนี้นะคะ ก็ป้าดาวป้าดาวก็จะขอลา <laughs> ไปด้วยคลิปสั้นๆนะคะแค่ ทำ อยากนำมาฝากแค่นั้นเองว่าที่นี่เขาอยู่กันยังไงนะคะพี่น้องคนไทยที่นี่วันนี้ก็รู้จักเยอะเลยค่ะพี่น้องคนไทยที่อยู่ที่นี่แล้วก็ใกล้ๆมีหลายท่านก็อยู่ใกล้ๆป้าดาวนะคะก็ โอกาสหน้านะคะถ้ามีโอกาสอีกป้าดาวก็จะทำคลิปมามาฝากอีกนะคะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ ก็ผู้คนที่มาร่วมงานก็เยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมรถ เต็มไปหมดเลยนะคะจนไม่มีที่จอดเลยค่ะเนี่ยค่ะ พี่น้องคนไทยที่อยู่ที่นี่ก็เยอะมากเลยนะคะ เออก็ป้าดาวก็จะต้อง กลับแล้วล่ะเสร็จพิธีแล้วนะคะก็จะไปแวะไปซื้อของต่อ อที่ในห้างนะคะ ก็ให้ดูเฉยๆว่าโอ้ตอนนี้ก็คนเยอะมากเนาะคนมาร่วมพิธี ของกินเยอะมากโรงทานนะคะ กินจนไม่หวานไม่ไหวค่ะคุณผู้ชม ก็มีผู้คนทยอยกันมาอยู่เรื่อยๆเนาะ